ระว่างั้น มันก็ไม่ได้ทุกคนนะ FC นะแอดบอกได้เลยนะมันไม่ได้ทุกคนนะ ไอสิ่งของอะไรเนี่ย ไม่ได้ทุกคนนะครับบอกได้เลยนะครับ คุณสำเภานะครับ แปลกดีที่ว่าเขาพอ สวนกลับ เดือดแก แล้วแกก็เลยยาย คนนี้ใช่ครับผมนะครับ คือพูดง่ายๆว่าเขาได้ ว่าเขาได้แต่เขาก็พูดธรรมดาเนี่ยนะ เขาก็พูดธรรมดาว่าอย่ามายุ่งกับเขาเขาพูดแค่นั้นนะครับเขาไม่ได้ว่าอะไรนะ ใช่ไหม ก็อย่างนี้แหละนะครับถึงไม่มีเพื่อนนะ อย่างนี้แหละ ให้แกอยู่อย่างนั้นเถอะนะ อยู่แบบ อยู่บวบมะมะแม่แม่ไป แกจะได้ ไม่ได้มีปัญหากับใครนะ แล้วก็บอกว่า แกไปอยู่ที่นู่นอ่ะ อยู่ฝั่งเดียวกับเราอย่างเงี้ย เขาบอกว่าเขาก็ต้องได้บ้าง <laughs> เขาก็ต้องได้บ้าง นะ เขาก็บอกเขาก็ต้องได้บ้างนะอย่างงู้นอย่างนี้เห็นไหม แต่แอดว่ามันก็ไม่ได้ได้ทุกคนนะ แล้วแต่ FC เขาจะให้หนึ่ง FC ก็จะให้ FC เขาไม่ให้ก็ไปว่าอะไรก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ โอ้ต้นไม้ขาดนะครับ FC นะไปว่าไม่ได้อยู่แล้วถ้าเขาจะให้ก็ให้ใช่ไหมล่ะ แล้วก็บอกว่าเขาทำงานเขาก็ต้องได้บ้างสิเขาว่า <laughs> ยังงงว่าเขาทำงานอะไรวะเนี่ยนะ แอดก็ยังไม่เข้าใจว่าเขาทำงานตรงไหนยังไง ถ้าอย่างเปรียบเสมือนอย่างย่าเนี่ยนะครับอย่างย่าแกเนี่ยแกทำจริงนะอันนั้นเราก็ต้องว่ากันว่าเขาได้ก็สมควรแล้วเพราะว่าเขาก็ทำงานช่วย ทุกอย่างเรื่องงานบ้านงานเรือนงานทำกับข้าวงานอะไรอย่างเงี้ยเห็นแกก็ทำตลอดอันนั้นอ่ะ ก็สมควรที่แกจะได้ นะ ก็ยังงงว่าทางนี้เขาช่วยอะไรนะครับแอดที่แอดตั้งแต่อยู่มาเนี่ย ที่อยู่ด้วยกันมาเนี่ยแอดก็ไม่เคยเห็นเขา ทำอะไรนะ มีแต่ไปให้กำลังใจนะให้อยู่นะทุกคนก็ให้กำลังใจเหมือนกัน แต่เป็นต้นวางงานเนี่ยมันก็ไม่มีนะ ไปช่วยงานเนี่ยช่วยทำนู่นทำเนี่ย ไม่เห็นนะ เอาจริงๆไอ้ก็ไม่เห็นเขาทำ แล้วเขาบอกว่าเวลาทำงานก็ต้องได้บ้าง นี่แหละนะครับคนทำงานนะโอเคอยู่เราไม่ว่านะครับที่เขาจะได้ที่ FC เขาจะให้ อันเนี้ยเราไม่ว่านะครับ ก็นี่แหละนะครับ FC ก็ดูเอานะครับ ก็ดู แกอาจจะอยู่ คนเดียวแล้วแกอาจ จะคิดมาก <laughs> อิจฉาย่ายี่ละอิจฉา ก็เขาให้เป็นผู้นำไงนะ เขาก็ให้เป็นผู้นำเรื่องการ เกี่ยวกับพวกนางลงนางรำไง แล้วแกก็ไม่ได้ไอ้หน้าที่ตรงนั้นเนี่ย ใครเหรอมาฟาดเขาแล้วเดือดเอง เอาก็ที่นี่ไงคุณสิริลักษณ์นะครับก็ที่นี่ไง ที่นี่ไง นะ คือไปเล่นงานนะครับไปพูดแบบ คล้ายๆไอ้เยาะเย้ยอ่ะนะ คล้ายๆหัวเราะเยาะเย้ยอ่ะบอสอ่ะนะเขาก็เลย บอสก็เลยสวนกลับนะครับ บอสก็เลยสวนว่าอย่ามายุ่งกับเขาแค่นั้นเองนะครับนะ เขาก็เลยไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่เขาก็เลย ขึ้นหัวข้อว่า ต่อไปเขาก็จะไม่พูดถึงแล้วนะครับ ให้เขาพูดถึงบ้างนะครับ ให้เขาพูดถึงบ้างนะเขาว่างั้นนะครับ มันจะเป็นไรไปนะเขาพูดอย่างนี้มันจะเป็นไรไปโอ้โห นะ คือถ้าพูดธรรมดามันไม่มีปัญหานะอันนี้ทั้งหัวเราะทั้งเยาะเย้ยเขาไง นะ เขาก็ ไม่พอใจแต่ถ้าพูดกันถึงธรรมดาเนี่ยเรื่องปกติจะไม่ละให้กำลังใจเขาสิใช่ไหม คุณมนตรีใครฟาดอะไรนะ จะบ้าตายอยู่แล้วล่ะจะบ้าตายอยู่แล้ว อันนี้เป็นคนที่นี่นะเป็นคนที่นี่เราพูดถึงการพาดพิงเฉยๆนะไม่ได้ฟาดกันหนักหน่วงอะไรเป็นเรื่องธรรมดาปกตินะ ไม่เกี่ยวกับอะไรนะ ECO อะไรนะก๋วยเตี๋ยวอะไรนะ เหรอ คือถ้าไม่เข้าข้อไม่อะไรเนี่ย ทางบอสเขาคงไม่ ได้คิดอะไรมากหรอกแอดว่านะ เขาก็บอกว่า เขาก็คุยดีๆแหละเขาบอกว่าต่อไปก็ อย่ามายุ่งกับเขาแค่นั้นเองนะครับแต่คราวนี้ที่เขาพูดเนี่ย คือเขาไปหัวเราะเยาะไงเขาพูดแบบ เยาะเย้ย ถากถางเยาะเย้ยอะไรพวกนี้เขาบอกว่าก็ขอกันกินมากกว่านี้ไม่เห็นเป็นไรเลย <laughs> โอ้โห นะเขาบอกว่าแค่พูดแค่นี้ จะมีปัญหาเขาว่างั้น ก็ไปพูดถึงเขาไง คือถ้าพูดถึงธรรมดาไม่มีใครเขาว่านะ พูดธรรมดาเนี่ยพูดธรรมดาแล้วก็อาจจะบวกให้กำลังใจไปบ้างอะไรบ้างเนี่ยมันก็คงไม่มีปัญหาหรอกนะแอดว่านะแต่อันนี้มันแอดก็ฟังวันนั้นก็ฟังอยู่แล้วก็มีคนที่มัน ใส่หน้ากากอะไรมันก็ดูดเอาไป ดูดเอาไปลงช่องมันด้วยนะครับ มันก็เลย เขาก็เลยเห็นไง เห็นว่ามันก็ไม่ถูกนี่ใช่ไหม ถ้าพูดถึงดีๆเนี่ยธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร เขาไม่ได้ว่าแต่คราวนี้ พอพูดถึงเรื่องแบบนี้ไงเขาก็ เหมือนดูถูกเหยียดหยามเขาหรือเยาะเย้ยเขาเขาก็ออกมาพูดบอกว่าอย่ามาพูดถึงเขาเลยเขาก็พูดดีนะ บอสเขาก็พูดดี เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ <laughs> จึงจะ สม สะสมเหรอ ใช่ไหม นั่นน่ะสินะครับ ขานี้ก็แปลกๆดีเหมือนกันนะครับ ขนาด ช่างใหญ่เขายังว่าเลยนะครับ นะช่างใหญ่เขายังว่าเลยเขายังพูดเลยว่าอาทีเขาทำงานน่ะเขาไม่เห็นเขาจะต้องได้สิเขาว่างั้นถ้าเขาไม่ได้เขาก็ไม่ทำ ก็ยังงงว่าเขาได้อะไร ทุกคนเขาก็ไม่ได้ได้อะไรเท่าไหร่นะ ที่อยู่กันนะ ถามว่าได้ไม่ได้ คือจะได้ก็ได้ตรงไอ้ที่ก็ไปถ่ายไปทำไปถ่ายหรือไปลำนี่แหละจะได้แค่ตรงนั้นนะ บอกคนอื่นยังพูด ทำไมเขาจะพูดไม่ได้ ใช่ไหม <laughs> เขาพูดอ่ะ เขาพูดในเขาไม่ได้ไปถากถางหรือเยาะเย้ยไง เขาก็พูดถึงนิดๆหน่อยๆอย่างฝั่งเราเนี่ยมีใครเขาไปพูดถากถางดูถูกเหยียดหยามล่ะ นอกจากพวกฝั่งนู้น ฝั่งนู้นเราก็ไม่ว่าเขาละนะก็แล้วแต่ทางนู้นเขาจะเล่นงานยังไงอันนี้เราก็ไม่ว่าแต่ว่าทางเราเนี่ยเรามีไหมนะครับเราไม่เคยพูดดูถูกถากถางอะไรใครนะ ยิ่งเอาง่ายๆฝั่งตรงข้ามเนี่ยเรายังไม่พูดเลยที่เขามีปัญหากันเนี่ยเรามีแต่พูดหาสาเหตุเท่านั้นเองว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร ทำไมถึงเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะพูดแต่หาสาเหตุแล้วก็ให้กำลังใจเขานะเขามีปัญหาเราก็ให้กำลังใจเขาทั้งหมดแหละ ไม่ใช่ว่าเราจะไป ทับถมเขาดูถูกแล้วเขาเป็นแบบนั้นแบบนี้นะครับไม่มี มีแต่คนละฝั่งกันเท่านั้นแหละที่เขาดูถูกถากถางนะครับแล้วก็เยาะเย้ย สมน้ำหน้าอะไรประมาณนี้ แต่เราไม่ทำหรอกนะครับ นะเราเป็นมนุษย์อ่ะ เราจะไม่ซ้ำเติมคนที่เขาผิดพลาด นะในชีวิตคนเรามันต้องมีผิดพลาดกันบ้างอยู่แล้วนะครับมันแล้วแต่คน แต่เราจะไม่ไปทำแบบนั้น ไปแสดงอาการที่ว่าดูถูกหรือก็ซ้ำเติมเขายามที่เขาตกทุกข์ได้ยากหรือยามที่เขาเกิดวิกฤตในชีวิตของเขาในครอบครัวเขาอย่างเงี้ยเราจะไม่ทำหรอก ก็ทีเขาทีเราไง นะ แต่เราก็ไม่จะไปแสดงอะไรออกถึงเราจะเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้นะครับ ไอ้คำว่าอ้างอย่ามาอ้างเลยว่า เราเสียนู่นเสียนี้ไปนะครับเห็นใจกันหน่อยเสียนู่นเสียนี้ แอดไม่อยากจะพูดนะชีวประวัติเป็นคนไม่ได้ด้อยไปกว่ากันเลย เราก็สูญเสียเหมือนกันเราก็เสียหายเหมือนกันเราก็เสียทุกอย่างเหมือนกันแต่เราก็ไม่ได้ไปพูดอะไรให้ใครฟัง หยาบคายมากใช่ไหมคุณนุสรา ก็คือยามเขาดีเขาก็ดีนะยามเขาดีเขาก็ดีแต่ยามเขาบางทีอ่ะเขาไม่ดีเขา ก็ด่าหมดอ่ะ นะ ยามเขาดีเขาก็พูดดีแต่จังหวะถ้าเขาอยู่ในอีกอารมณ์หนึ่งอ่ะนะ ก็เราเป็นคนที่อารมณ์สองขั้วถ้าไปอยู่อีกในอารมณ์หนึ่งนะ เข้าไปไม่ได้หรอกนะครับเข้าไปโดน เข้าไปโดนแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้น
ผู้ที่สายตายาวตามอายุวันนี้คุณโชคดีมาก โรงงานของเราเปิดตัวการวิจัยและพัฒนาล่าสุด
เข้าไปโดนแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้น เราก็ไม่ควรเข้าไปนะครับไม่รู้จะไปดูอะไรนะ เหตุและผล ไม่ต้องถามเรื่องเหตุและผลไม่ต้องถามเรื่องอื่น ไม่ต้องคุยกันไม่มีคำว่าเหตุผลอะไร สวัสดีครับผมนะครับ นะไม่มีเรื่องเหตุและผลเพราะอะไรเพราะว่าเขาเป็นคนแบบนั้น ถ้า FC พาคุยดีเขาก็โอเคนะถ้า FC เม้นไม่ถูกใจเมื่อไหร่ก็โดนเมื่อนั้นนะครับ <laughs> ยับเยินออกมานะ โดนเยอะโดนกันเยอะไม่ใช่ไม่โดนนะครับโดนกันมาเยอะ